ไม่ต้องเห็นหน้าผมหรอก
ไอ้ยา
หนังสือ
เกจิยุคใหม่เนี่ย
มันต้องลงคาถามหาเสน่ห์
ท่องคาถาไปด้วยไหมท่าน
ไม่ได้ต้องครับ
แต่ว่าลงเป็นตัวอักษรด้วย
ครับ
ปล่อยเท่าไหร่นี่ ปล่อยเท่าไหร่รุ่นเนี้ย
ฟรี
ฮะ
ฟรี
เอาแจกเพื่อนนะงานจบรุ่นเอามาแจกเพื่อนนะ เข้าใจไหมจบรุ่นเอามาแจกเพื่อนนะเขียนยันแจกเพื่อนสักรุ่นนึง
อย่าดูนะ ไม่มีหรอก
ไหนดูรูปเต็มหน่อย
แต่ตัวละคร
อ๋อนี่จะเขียนรูปเลยใช่ไหมเขียนรอบเลยใช่ไหม
ครับ
อืมโอเค